เทศบาลนครหาดใหญ่มีการจัดอบรมนะคะการส่งเสริมและสนับสนุนการกำหนดมาตรฐานและการออกแบบบรรจุภัณฑ์ประจำปี 2566 ค่ะ โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะนายอามัดเบนอาหลีรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นประธานพร้อมด้วยรองปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ผู้อำนวยการกองหัวหน้าส่วนงานค่ะสำหรับการอบรมโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการกำหนดมาตรฐานและการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะคะ ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นค่ะในการที่จะพัฒนาบรรจุภัณฑ์นะคะให้กับประชาชนที่มีสินค้าให้ได้มาตรฐานสู่ระดับสากล เพราะปัจจุบันนะคะบรรจุภัณฑ์ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นให้ผลิตภัณฑ์มีการเติบโตทางธุรกิจที่ดีขึ้น รวมไปถึงนะคะเพื่อเป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขนาดกลางและขนาดย่อม กลุ่มผู้ประกอบการในอาชีพต่างๆนะคะรวมไปถึงเจ้าของกิจการบริษัทห้างร้านนะคะที่มีอยู่เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งในการทำธุรกิจ ที่สำคัญก็เพื่อเป็นการส่งเสริมศักยภาพให้กับกลุ่มเป้าหมายจะได้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำความรู้นะคะไปถ่ายทอดและพัฒนาตัวเองได้ในอนาคต ซึ่งสำหรับการอบรมในครั้งนี้นะคะได้จัดอบรมเป็นเวลา 2 วันระหว่าง 4-5 กรกฎาคม ณ สำนักงานเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ โดยได้รับความร่วมมือจากทางด้านของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 11 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ส่งวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญมาเป็นผู้อบรม โดยมีกลุ่มเป้าหมายนะคะที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 40 คน โดยมีผลิตภัณฑ์นะคะต่างๆที่เข้าร่วมทั้งสินค้าประเภทแปรรูปอาหาร สินค้าประเภทงานประดิษฐ์ ซึ่งการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้เจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการนะคะได้กลับไปสร้างแบรนด์สินค้าพัฒนาโดยเฉพาะการออกแบบโลโก้ของผลิตภัณฑ์ให้มีความสวยงาม เพื่อสร้างความจดจำนะคะและก็ต่อยอดในเรื่องของการแข่งขันทางธุรกิจในอนาคตด้วยค่ะ